อยู่ที่ Pop Mart เมกาบางนา โอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้
อยากได้มาตั้งนานแล้ว นานนานนาน
อยากได้ตัวใหญ่อย่างเงี้ยซื้อให้แม่ตัวได้ปะนี่เราได้มาหนึ่งอัน ลาบูบู ตัวอะไร ตัวอะไรอะเธอทำหน้างั้นน่ะ
เป็นผู้ชาย
Chillin.
is a boy
เลย
I know ทุกคนคะฉันอยากได้อันนี้อะค่ะฉันจะไม่รู้ว่ามันอันเดียวกันหรือเปล่าค่ะที่ถ้าเกิดโดนน้ำแล้วมันจะสีขึ้นมา
จริงเหรอแต่น่ารักจริงนะสีละมุนมากเลยอะตอนนี้เราอยู่ที่
ฉันไม่รู้
Pop Mart เมกาบางนานะคะอาหยิบมากันหนึ่งอัน
อันนี้ค่ะ
มี molly ไหมอะหรือว่ามี Crybaby ไหมดูให้แม่หน่อย มี baby มอลลี่
ค่ะ
เอาไหมอันนี้เรามีน้องที่เล่นเปียโนนะคะ เอาไปเลือกก่อนถือมาหนึ่งอัน
แม่อันนี้เป็น episode ผีหรือเปล่าคะฉันคิดว่าอันนี้เป็นผีค่ะ
เป็นผีเพื่อนไหนเพื่อนเนี้ยเหรอ
เพราะว่ามันเขียนว่า no one
อ๋อนี่ไงเป็นมัมมี่อันนี้ปะ
ใช่ค่ะ
แม่ว่าอาจจะเป็น glow in the dark นะ
เหรอคะ
ปะมันดูนีออนนีออนมีแสงอาจจะ glow in the dark ก็ได้ สนปะ
ไม่ค่ะ
อ่ะไม่เอาวาง นี่ไงดีมูมีตั้งหลายแบบเฌอแตมอันนี้ที่เรามีไง
ใช่ค่ะ
เรามีตัวนี้ เอาสิแม่อยากได้ตัวคู่ข้างในอ่ะ เลือกมาหนึ่งตัว นี่ จริงๆแล้วสกูแพนด้าน่ารักทุกตัวเลยอ่ะ ได้ตัวไหนก็โอเคหมดนะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะที่เราเก็บเราได้มา4ตัวแล้ว แต่ที่นี่ของหมดนะไม่มี นี่ไงสกูแพนด้าเนี่ยรุ่นตัวนี้เรามีเปล่า
ไม่มี
แต่ของเราเป็นตัวเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ Molly Space อยากได้ตัวใหญ่อย่างเงี้ยเฌอแตมซื้อให้แม่ตัวได้ปะ <laughs> เนี่ยน่ารักอ่ะ มาดูกันมีคอลเลกชันไหนน่าซื้อมั่งไหนไออุ่นไออุ่นซื้ออะไร อ๋อ อันนี้น่ารักนี่ครั้งที่แล้วที่เห็นน่ะ
หนู collect มันอยู่ค่ะตอนนี้หนูได้2 อันแล้ว
อ๋อ เนย่าตัวไหน
ลาบูบูยก
ลาบูบูเหรอ
เอาตรงนี้ค่ะ
ก็คือตัวพวกนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะ แบบนี้
เป็นลาบูบูหมดเลยเหรอ
มันมีตู้โชว์ข้างหน้าค่ะ
ต้องเอาไปข้างนอกไหมอะ
มันไม่มันอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้
เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันว่าหน้าตาน่ารักหรือเปล่า ลาบูบู lazy โยคะ คืออันนี้ไง ก็จะเป็นลาบูบูทำท่าโยคะต่างๆ ก็น่ารักดีนะสีหวานมากเลยอะ Molly Space สาขานี้ 430 อันนี้น่ารักมาก มีของด้วย อยู่ตรงไหนเนี่ยย่าไปเร็ว ไหน
ตรงนี้ค่ะ
นี่เราได้มาหนึ่งอันเฌอแตม Molly Space อะไร
ตัวนี้ที่ฉันจำชอบอะ
เนี่ยเหรอตัวอะไรอ่ะเฌอแตมเขาคือใคร
เขาใครก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าเขาสวย
เดี๋ยวเรามาเลือกกันก่อนเพราะตอนนี้แม่ หยิบมาหลายกล่องมากเราต้องเลือกอุ๊ย
You like this more
มอลลี่อันนี้ก็น่ารักรุ่นนี้ก็มีของนะคะแต่แม่ชอบ mollyspace มากกว่าอุ้ยอันนี้ก็น่ารักอุ้ยมอลลี่น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ๊ยตายแล้ววันนี้เจอน่ารักตั้งหลายอย่างอยากได้หลายกล่องอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราควรจะซื้ออันไหน
ถูกต้องอันนี้เอาอันนี้เอา
อ่ะ โอเคค่ะ
จบ
ไม่
จบเอาอันนี้กล่องเดียว
แต่ฉันอยากได้นี้
อะไร โอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้
แม่ฉันอยากได้มาตั้งนานแล้วนานๆทีมันจะมีเนี่ย
จริงดิ
จริงๆนะมันโซดเอาทุกคันเลย
เชอตามรู้จักมานานแล้วเหรอตัวเนี้ยถามหน่อย
นะ
มาวางแล้วมาเลื่อนก่อนค่ะเฌอแตม ตอนนี้นะคะมี mollyspace ลาบูบูโยคะซูคูเวนด้า แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้
พี่ ไอ้
เบบี้มอลลี่ซูคูเพนด้ารอบแรกก่อนว่าเราตัดอันไหนออก ตึง
ไม่ ฉันชอบตัดตัวนี้ตึ้ง
ตัดอันนี้ออกเดี๋ยวไปเก็บที่นะจ๊ะ
โอเคค่ะ
รอบสองตัดไหนออก
ตึ้ง
โอเค
เพราะเรามีแล้ว
รอบสามตัดอันไหนออก โน
<laughs> ตึ้งเพราะเราก็มีแล้ว
ทำไมอะแต่อันนี้สวยทุกตัวเลย
ไม่เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยว ถ้าตัดอันนี้ไหม
ก็ได้แต่นี้มันถ้าเกิดโดนน้ำร้อนแล้วมันจะ
เฌอแตมแต่เราไม่ได้เอา arttoy ไปโดนน้ำร้อนนึกออกปะให้เลือกระหว่างสองอันเนี้ยแม่ว่าแม่ชอบอันนี้มากกว่า โอเคสามอันนี้ไหม
Oh, this girl name is Gigi.
อันนี้ใช้ตังค์เฌอแตมจ่ายตังค์พ่อจ่ายตังค์แม่จ่าย โอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะไปซื้อสามอันนี้กันสามนี้ไปเก็บที่แล้วเดี๋ยวมาแกะดูกันว่าเราได้ตัวไหน
ค่ะ
นี่นะคะที่เฌอแตมเขาเลือกอยู่ระหว่างสกูแพนด้าสีพาสเทลอันนี้กับสกูแพนด้ารุ่นนี้นะ สวยทั้งสองรุ่นเลยแต่สวยคนละแบบรุ่นนี้เฌอแตมมีแล้วตัวหนึ่งคือตัวนี้ค่ะแต่ตัวพาสเทลเรายังไม่มีสักอันหนึ่งคือซื้อพาสเทลก็ได้นะเพราะว่าอันนี้ก็อาจจะซ้ำได้อ่ะไปจ่ายตังค์ดีกว่า
ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะดูไออุ่นเปิดของเขาก่อนนะคะ
<laughs> ไออุ่นเป็นอะไรคะป๊อปบีนไหม
มี pop bean ค่ะ อันนี้เป็น mini ice pop แล้วอันนี้ก็เป็นแบบว่าแพทเทอร์
อันนี้ที่เฌอแตมเคยซื้อใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เออน่ารักดีเป็นเหมือนไอติมเนาะอันนี้น่ารักครั้งที่แล้วเห็นไออุ่นซื้ออันนี้เท่าไหร่คะ
80
และอันนี้ล่ะ
59
แกะเลย
Oh, but bro, I really wanna open it for you <laughs> if I could.
<laughs> อันที่มีอยู่สีอะไร
มีสกูแพนด้าสีแดงค่ะ
ตัวอะไรอะ
Wait, can I look at please no Skull Panda, please no Skull Panda, don't say no nothing.
ตัวอะไร
I'm gonna open it for you, okay?
เขาจะหน้าตาเหมือนเป็นไอติมแท่งๆเนอะ popsicle
Done.
สีเหลืองปะ ตัวอะไรอะเธอทำหน้างั้นน่ะตัวอะไรคะไม่น่ารัก
อ๋อฉันนึกว่าสกูแพนด้า
แล้วตัวอะไร อะ
No, it's not.
น่ารักไม่ใช่สีแดงอะมาแล้ว
What is this? Is it Demo?
นี่ไงไอติมเสียบไม้แล้วก็วางไว้บนนี้น่ารัก
Satarori.
อันนี้ค่ะ
อันนี้มี รูปอะไรมั่งคะที่ไออุ่นมี
Okay, let me see first. Which one do you want? Which one do you want?
หนูมีมอลลี่ แล้วก็สวีทบีนค่ะ อยากได้มอลลี่อีกตัวหนึ่งแล้วก็อยากได้สกูแพนด้า
ได้เหมือนกันเลย
อุ้ยจริงเหรอไออุ่น
I don't know if you hit the jackpot or not, but you got the same person.
โอ้
You got matching.
ตัวเดียวกันน่ะใช่ปะ
ใช่ค่ะ
น่ารัก
I think you really like this, do you? I do.
อ่ะตามหมวยแล้วค่ะของเฌอแตมกลัวอะไร
ฉันกลัว โอเคค่ะฉันจะเปิด
ว้าย
มอลลี่ของแม่ก่อนนะคะ
มอลลี่ของแม่
เดี๋ยวจะดูก่อนเพราะว่ามันเป็นของแม่
แม่อยากได้สีชมพูเดี๋ยวขอดูกันดิ
แม่อยากได้ตัวหน้ากล่องหรือเปล่า
แม่อยากได้ตัวหมีกาฟิลสีชมพูจริงๆอยากได้หมดเลยไม่อยากได้ตัวนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
กับตัวนี้
น่ารักอะค่ะ
ก็น่ารักแต่ว่าอยากได้น้อยสุดอะที่เหลือก็อยากได้ หมดแต่อยากได้สีชมพูสุดอยากได้กาฟิลสุดด้วย
Can I see the card? Oh, let's see.
ตัวอะไร
Wait, wait, where's the card?
การ์ด ตัวอะไรตัวอะไร
Wait, wait, wait.
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยล่ะ
Wait, can I see? Can I see?
ไม่ใช่สีชมพู
ตัวอะไร ไม่ใช่สีชมพู
ก็น่ารักน่ารักน่ารัก
ไหนเราเอาก็เป็นตัวเนี้ยค่ะทุกคน <laughs> น่ารักแต่อยากได้สีชมพูมากกว่าอุ้ยแต่เขารายละเอียดดีนะดูในพุงเขาสิในพุงเขามีของเล่นเต็มเลยน่ารักมาก
แป๊บนึงเฮียขอ
เขาเปิดหน้ากากได้เฌอแตม
เอาเทปออกก่อน เขามีเทปบนมือเขาค่ะ นี่ค่ะ
เฮ้ยเขามีปืนหรือเปล่าเขาต้องถือปืน
หรือตัวนี้มี
มีทุกตัว
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
เอาปืนแม่มาเขาเปิดหน้ากากได้ น่ารักขอปืนนะคะ
ฉันใส่ให้ได้ไหม
ได้ค่ะ น่ารักมาก โอ้โหถ้าได้สีชมพูแม่จะกรี๊ดขนาดไหนเนี่ยอ่ะต่อ
ได้ของชิตามแล้วค่ะ
ของเฌอแตมตัวนี้คือ
เป็น
สกูแพนด้าพาสเทล
ใช่ค่ะ
อยากได้ตัวไหน
จะลืมชื่อแล้วอ่ะ ขอดูค่ะ
ตัวไหนคะ
แป๊บนึงนะคะฉันทำดู open it
ฉันคิดว่าฉันได้ตัวอาบน้ำ
มีอาบน้ำตัวไหนทุกคนคือตัวนี้
โอ้ โอ้ ตัวที่ Oh, I think you like it. It's probably gonna be one of your favorite.
Is it a girl?
It's always a girl.
<laughs> เป็นผู้หญิงทุกตัวหรือเปล่า
อ่ะเหรอ
It's one of your favorite.
สวยอะค่ะเขาเป็นผู้ชาย
Chillin'.
It's a boy
Huh?
แต่ไม่ เป็นไร
That's a girl.
ฉันชอบเพราะว่าเขาฉันชอบ เปิด เพลง
Then all this is a boy.
เราเป็นผู้ชายเหรอ
ไม่รู้ สวย เขาก็ยังสวยอยู่
เฌอแตมชอบเพราะอะไร
อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้หญิงผมสั้นมั้งคะ
เฌอแตมชอบเพราะเขาใส่หูฟังใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็แบบ เย้ you know like เวลาเปิดเพลงแบบ
นั่งผิวปากอยู่อ๋อกำลังอินกับเพลง
ใช่ค่ะแล้วสุดท้ายแล้วยังกลัวสุด
อันนี้คือมาจากการ์ตูนเรื่องอะไร
ไม่รู้ค่ะ
เราจะเห็นที่ไหนเห็นใน
TikTok
TikTok อ๋อเขาเปิดตัวนี้ใช่ไหมเฌอแตมโอ้ยเฌอแตมตัวไหนไอ้มึง
โอ้ ตัวที่ฉันจำชอบค่ะ
จริงเหรอ
Really?
แล้วเฌอแตมชอบตัว
No.
ไหน
No way.
ชี้ก่อน เลย
I know. ฉันทำ why do you look at the
ตัวยังชอบค่ะ
แล้วคือตัวไหนเราเอาได้กีตาร์ไปหนึ่งอัน
นี่ไงได้จิจิ
Got Gigi.
จีจี
น่ารักอะค่ะ เล่น electric guitar ด้วย
นี่
ฉันชอบตัวนี
กี้ตาร์ไฟฟ้าเหรอคือตัวที่อยากได้พอดีเลยปะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาสวย
ผมสีส้ม
สวยอะค่ะ เดี๋ยวจะตั้งโชว์
เนี่ยเหรอสวย <laughs> ก็สวยแม้ว่าสวยถูกใจไหม
ยังไง ถูกใจค่ะ
เฌอแตมตัวหนึ่งก็คือเล่นกีตาร์อีกตัวคือฟังเพลงอยู่ส่วนไออุ่นก็ได้สองตัวที่เป็นตัวเดียวกัน happy ไหมคะวันนี้
happy ครับ จบแล้วค่ะ
จบแล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ต้องทำไงคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามค่ะ
ตามนั้นเลยเราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ